สวัสดีค่ะ แซ่บนัวครัวอีสานมาแล้วพี่น้องจ๋ามาแล้วมาแล้ววันนี้ยายนางมีแนวกินมาฝากพี่ฝากน้องก็คือ ขนมจีนซาวน้ำปลาร้าว่าซาดพี่น้องจ๋าหรือว่าข้าวปุ้นซาวน้ำปลาร้าแซ่บๆเนาะจะปรุงเองจ้ะพี่น้องจ๋า ผักที่โรยนี่ก็คือผักกวางตุ้งพี่น้องจ๋าปลูกเองมัน เอามาสองกอ สามกอนี่แหละมันก็เลยหลายเกินไปเนาะจ้ะพี่น้องจ๋า ส่วนผักที่เห็นนี่ก็คือผักกาดหินมันงามหลายพี่น้องจ๋าผักกาดหินใหญ่เนาะจ้ะแต่ก่อนสิกินยายนางก็ขอขอบคุญขอบคุณพี่น้องหลายหลายเด้อจ้ะที่แวะเข้ามาให้กำลังใจ มามาจ้ะพี่น้องจ๋ามากินนำกันแซ่บๆบักถั่วนี่ยายนางก็ปลูกเองเนาะจ้ะพี่น้องจ๋าเพิ่นกำลังออกดอกออกผลอยู่เนาะจ้ะพี่น้อง มาเด้อพี่น้องว่าสิอยู่ฝั่งไทยฝั่งลาวอยู่ในประเทศอยู่ต่างประเทศเนาะจ้ามากิน ข้าวปุ้นซาวน้ำปลาร้ากับยายนางเด้อจ้ะขออนุญาตโคเล่ก่อนเด้อพี่น้องจ๋า มาบัดนี้พี่น้องจ๋ามากินนำกัน ปรุงน้ำมันได้แซ่บมากพี่น้องจ๋า แซ่บพี่น้อง มันอยู่ที่เฮาปรุงน้ำมันเนาะจ้ะพี่น้อง พี่น้องจ๋า สำหรับคลิปนี้ยายนางพาพี่พาน้องกินขนมจีนซาวน้ำปลาร้าก็ขอจบไปแต่เพียงแค่นี้เนาะจ้ะ ขอบบุญขอบคุณพี่น้องหลายๆ ที่แวะเข้ามาให้กำลังใจ ก็ฝากพ่อแม่พี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งกริ๊งๆ แหน่เด้อจ้า คลิปหน้าพ้อกันใหม่เนาะค่ะเนาะ สวัสดีค่ะ